สวัสดีครับทุกท่าน ผมพิธายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money เรื่องของเงิน คือเรื่องของชีวิตนะครับ และในตอนนี้สิ่งที่ผมอยากให้เรามาคุยกันวันนี้ผมอยากชวนคุณตั้งคำถามกับสิ่งที่หลายคนกำลังคิดอยู่ในใจ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ คุณยังใช้เงินแบบเดิมอยู่ไหมครับ ยังใช้หมดไปกับของเดิม ฮ่าฮ่ายังจัดการเงินแบบเดิม ฮ่าฮ่ายังคิดว่าแค่เก็บเงินก็พอแล้ว ถ้าใช่ผมมีข่าวร้ายจะบอกว่า โลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว วันนี้เราอยู่ในโลกที่เงินเฟ้อสูงขึ้น รายได้โตช้ากว่าค่าครองชีพ ของแพงขึ้นทุกวันแต่รายได้แทบไม่ขยับ โลกที่แอปล่มระบบล่มธนาคารก็ไม่เสถียร โลกที่วันหนึ่ง AI อาจมาแทนงานที่คุณทำอยู่ หรือแย่กว่านั้น โลกที่ความมั่นคงกลายเป็นของหลอกลวง แล้วคุณยังจะใช้เงินแบบเดิมๆอยู่จริงเหรอ เมื่อก่อนเราโตมากับคำว่า ขยันแล้วจะรวย แต่วันนี้แค่ขยันไม่พอ ขยันแบบไม่มีทิศทางก็แค่หมุนเงินให้ทัน หาเงินมาเท่าไหร่ก็หมดไปกับการตามให้ทันชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าเหนื่อยขึ้นแต่ไม่มีเงินเก็บ ทำงานมากขึ้นแต่ก็ยังกลัวปลายเดือนอยู่ดี พอหันไปมองอนาคตก็มีแต่คำถามว่า จะอยู่รอดยังไงในโลกที่ไม่แน่นอนขนาดนี้ เราจะรวยไหมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆถ้าไม่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน แค่รอดก็จะยากขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าแล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยน คำตอบคือเลิกใช้เงินแบบเดิม แบบเดิมที่ว่าคืออะไร คือการเก็บเงินโดยไม่มีเป้าหมาย คือการผ่อนทุกอย่างแค่เพราะมีโปร 0% คือการไม่รู้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ คือการเอาเงินไปอยู่ผิดที่ผิดจังหวะ คือการเชื่อว่าพอถึงเวลาก็คงดีเอง ไม่ครับมันจะไม่ดีเองถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยน เราต้องรู้ว่าเงินแต่ละบาทควรอยู่ตรงไหน ควรมีเงินสำรองกี่เดือน ควรลงทุนอะไรบ้าง ควรจัดสัดส่วนรายจ่ายยังไง ควรคิดถึงอนาคตมากกว่าแค่เดือนหน้า เงินต้องถูกจัดวางไม่ใช่แค่ถูกใช้ แล้วใช้อย่างไรให้รอดในโลกใหม่ 1. คุณต้องมีระบบรับมือวิกฤต เงินสำรองต้องมากกว่า 1 เดือน มีหลายช่องทางรับรายได้ ไม่ใช่มีงานเดียวแล้วหวังว่าทุกอย่างจะปลอดภัย 2. คุณต้องรู้จักการลงทุนที่เข้าใจได้ อย่าให้เงินหยุดนิ่งอยู่กับเงินฝาก เลือกลงทุนในสิ่งที่คุณรู้ ไม่ต้องหวังรวยเร็วแต่ต้องมีโอกาสโต 3. คุณต้องเรียนรู้ตลอดเวลา โลกเปลี่ยนเร็ว ความรู้การเงินก็ต้องอัปเดตตาม วันนี้มีเครื่องมือให้จัดการเงินมากมาย แต่คนที่ไม่เปิดรับสิ่งใหม่ ก็จะหลงทางอยู่กับระบบเก่าๆที่ไม่ work แล้ว และสุดท้ายอย่าเอาความมั่นคงไปผูกไว้กับแค่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นงานเดียว รายได้ทางเดียว หรือธนาคารเจ้าเดียว ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน ความหลากหลายคือหลักประกันเดียวที่คุณมี จำไว้นะครับ ในวันที่โลกเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ ไม่ใช่คนเก่งที่สุดที่อยู่รอด แต่เป็นคนที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกๆข้อ แต่แค่ยอมรับว่า ใช้เงินแบบเดิมอาจไม่พอให้รอดในโลกที่เปลี่ยนไป แค่นั้นแหละคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้ว ขอบคุณพี่ๆที่รับชมรายการ The Money ขอพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ กระผมพิธาขอบคุณมากๆนะครับ